วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันดีคะลูก
เรื่องหมาหมุนก่อนอึ
หมาหมุนก่อนอึทำไมสุนัขถึงหมุนแล้วค่อยอึใช่ไหมลูก
ใช่
Bad boys, what you gonna do?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy
เช่นตัวนี้
อย่างเช่นตัวนั้นเหรอ
ใช่
ตัวนี้ชื่ออะไร
ฟีนิกซ์
ฟินิกซ์ ฟินิกซ์เป็นหมาพันธุ์ที่อะไรนะ
ชื่อ
ว้าวว้าเดี๋ยวป้าจะบอกเหตุผลให้แม่ว่าทำไมสุนัขถึงหมุนก่อนอึอยากรู้ไหมคะลูก
ว่า อยากรู้
ป้าว่านะหนึ่งนะเขาต้องเช็คความปลอดภัยล่ะหมายถึงว่าเขา
ใช่ว่าว่าตรงไหนควรจะอึ
เพราะว่าการหมุนลูกคือการสำรวจพื้นที่ว่าปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยในการที่เขาขับถ่ายลูกเหมือนกับเขาหมุนหมุนเขามีสัญชาตญาณสัตว์ป่าอยู่
อ๋อโอเคแล้วเราควรจะทำอะไรล่ะถ้ามันอึแล้วก็ผิดอึผิดที่ล่ะฉันอยากจะถามเลย
อึผิดที่อ่ะลูกเราก็เก็บเงียบๆสิลูกน้องหมาจะได้ไม่รู้ว่าเขาอึและเรียกร้องความสนใจเราได้
ถ้ามันอึบนโต๊ะล่ะ
อึบนโต๊ะมันขึ้นบนโต๊ะได้ยังไงต้องถามหนูว่าหนูให้ขึ้นโต๊ะได้ยังไง
กำลังตรวจแล้วมันก็ตกใจแล้วมันก็ขี้ล่ะ
ก็ต้องเช็คเงียบๆลูกไม่งั้นเดี๋ยวน้องหมาจะเป็น bad attention การกระทำที่แย่ได้ราคาจากเราที่เขาหมุนนะลูกเพราะว่าสองเขาจัดท่าทางล่ะเพราะมันจะได้แบบออกง่ายๆอย่างเช่นนะลูกบางตัวเขาหมุนเพราะว่าเขาจะเก่งกล้ามเนื้อให้มันอึออกแล้วก็อีกบางตัวนะลูกเขาเวลาเขาหมุนๆนะเพราะเขาหาท่าที่ใช่จะได้เปล่งอึง่ายๆไหนมีท่าที่ใช่ไหมลูกเออ
เฮ้ยอย่ามองในกล้องดิ เนี่ย
สามลูกบางคนอ่ะเขาบอกว่าเขาเช็คทิศทางลมด้วยล่ะอาจจะแบบอึอึให้มันอยู่เหนือลมลูกเวลาถ้าอยู่อึอยู่ใต้ลมเนี่ยเดี๋ยวคน
แล้วมันก็จะทำให้มันกระตุ้นให้ให้อึออกง่ายขึ้น
มันมีนักวิจัยนะลูกที่เป็นชาวเยอรมนีอ่ะเขาว่ากันว่าสุนัขอ่ะจะพยายามอึจากทิศเหนือไปทิศใต้ลูกสนามแม่เหล็กโลกนายเชื่อไหมว่าน้องหมาอึได้ขนาดนั้นไหม
อาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่ใจของเรา
ได้ใจของเราโอเค
ถูกต้องไหมล่ะว่าแล้วแต่ใจของเราว่าจะจะไม่ใช่หรือไม่ใช่หรือใช่
ถูก เออเราไม่บังคับใช่ไหมโอ้ฟินิกซ์มันไม่น่ารักอย่างเงี้ยคิ้วๆหรือบางคนนะลูกเขาบอกว่าไว้ทำรอยลูกว่าเหมือนกับเขามาถึงแล้ว
ก็ใช่นะแบบแบบพอเรามีได้กลิ่นอย่างเช่นตัวนี้พอมีกลิ่นเราก็จะรู้สึกว่า นั่นกลิ่นอะไรอย่างเหมือนมีกลิ่นอื้อแล้วเราก็ต้องไปเก็บให้ที่ต้องเงียบเงียบ
เพราะว่าเขาบอกว่าเวลาเขาเอื้อเขาจะพยายามหมุนน่ะให้กลิ่นกลิ่นก่อนเอื้อมันกระจายลูกกระจายรอบตัว
ใช่เพราะถ้ามันไม่หมุนอ่ะ มันเราก็จะไม่ได้กลิ่นเลยเราก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่า เรา หมาไม่เห็นอื้อเลย
ห้านะลูกบางคนก็บอกว่าเป็นแค่นิสัยส่วนตัวลูกตัวไหนก็ชอบหมุนหมุนมากหมุนน้อยแล้วแต่ตัวลูกเหมือนเหมือนอะไรรู้ไหมลูกเหมือนบางคนน่ะเวลาจะเข้าห้องน้ำทำไงเตรียมทิชชู่ใช่ไหมทิชชู
ทิชชู่
่
แล้วก็เข้าห้องนำ
น้ำใช้่เยอะน้อยแล้วแต่คนด้วยใช่ไหมบางคน สามสี่ แผ่นบางคนเป็นสิบแผ่น อ่ะใช่ป่ะก็เหมือนกับน้องหมาลูก
ใช่ เหมือนน้องหมาก็ต้องหมุนก่อนนะ
ใช่นะสุนัขอะหมุนเพื่อเป็นการวางกลยุทธ์ลูกไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยเรื่องของกินแล้วก็ความพอใจของตัวเขาเอง แล้วนี่ทำอะไรกัน
ก็มัน กดไลค์ฝากแชร์ด้วยนะตอนภาคที่สอง
part สองเรื่องอะไรดีลูกให้
เรื่องกินเรื่องกินอาหารที่จะไม่ควรให้กินเหรอ
หรอเอางี้ไนท์ลองฝากเพื่อนๆนะให้กดไลค์กดแชร์และถ้าอยาก
ให้กดไลค์กดแชร์นะคะตอนที่ภาคสองเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นอะไร
ถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์นะครับช่วยน้องไนท์หน่อยเขียนไว้ข้างล่างว่าอยากให้น้องไนท์ไปศึกษาเรื่องอะไรมาเพิ่มเติม
ศึกษาอะไรก็ได้อยากจะเป็นเรื่องหมาแต่ห้ามเป็นเรื่องอันอย่างอื่นนะต้องเป็นเรื่องหมา
เขียนที่ไหนใต้ไหนใต้คอมเมนต์นะป่ะ
ใต้คอมเมนต์นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย see you
next time นะคะบ๊ายบาย
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
โอเคเก่งมากค่ะ
เดี๋ยวเจอกันภาคสาม กัน
<laughs> ไปลุ้นกัน
ว่าจะเป็น ว่าจะเป็นเรื่องอะไร
ใช่อ่ะเก่งมากค่ะ